สวัสดีครับอยู่กับผมอีกแล้วกับ channel NUENG ZEED นะวันนี้ผมก็จะมาเล่าประสบการณ์ติดตม.นะครับ เนื่องจากว่า ผม เดินทางมากับ EPS นะครับ แล้วก็ ผมติดตม.นะครับ ในกรณีของผมก็คือ ผมเคยเข้ามา เกาหลี ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะครับ แล้วก็ครั้งแรก เป็นอีกชื่อหนึ่งครั้งสองเป็นชื่อหนึ่งครับ ก็เลยติดตม.นะครับทุกคน สำหรับใครที่ไม่อยากติดตม.นะ ผมแนะนำให้นะครับว่า ถ้าคุณเคยเข้ามาเกาหลีครั้งแรกชื่ออะไรนะครับ ก็ครั้งที่สองก็อย่าไปเปลี่ยนชื่อนะครับ ถ้าคุณเปลี่ยนชื่อปุ๊บ เวลาเรา คือประสบการณ์ของผมครับผมไปถึงแล้วก็ จะไปสแกนนิ้วตรงตม.นะครับ พอมันสแกนปุ๊บ มันขึ้นเลย ผมเห็นเลย notice โอ้โห ทั้งที่ผมมี วีซ่านะ แต่ก็โดนครับ สแกนปุ๊บ notice ครับแล้วก็ถ่ายรูปปุ๊บนี่โอ้ย เขาเรียกเลย เขาเรียกอีกคนหนึ่งมาให้ พาไปนะครับแล้วก็พก พาสปอร์ตไป ก็ไปเลย นะครับแล้วก็ได้เข้าห้องเย็นนะครับ ก็เห็นพี่น้องคนไทยอยู่ พี่น้องคนไทยคนติดอยู่ข้างในก็มี คนเพิ่งมาใหม่ก็มีครับห้องเย็น โคตรเย็นเลยทุกคน แล้วทีนี้ผมก็ รอสักครู่ครับรอไม่ถึงนาที เขาเรียกไปถาม ผู้ชายตม.นะครับเขาถามเป็น เขารู้ว่าผมมาจากไทยนะครับเขาก็เลย ถามเป็นภาษาไทย โดยใช้ โทรศัพท์แปลนะครับเขาก็เลยถามว่า คุณเปลี่ยนชื่อทำไม อ๋อผมก็เลยว่า กรณีของผมผมเปลี่ยนตามหมอดูผมก็เลย บอกเขาไปเป็นภาษาไทยนะครับ แต่เขาไม่เข้าใจ เขาก็เลยเรียก น่าจะเป็นล่ามนะพูดภาษาไทยได้ น่าจะเป็น คนเกาหลีพูดภาษาไทยได้นะ ผมก็เลยอธิบายให้เขาฟังว่า ผมเปลี่ยนชื่อเพราะว่าผมเปลี่ยนตามหมอดู เขาก็เลยหัวเราะผมนะครับ <laughs> แล้วทีนี้เขาก็ไปบอกผู้ชายคนนั้นว่า เป็นภาษาเกาหลีนะครับ แล้วเขาก็หัวเราะ ผู้ชายก็เลยงงๆ ก็เลย ให้ผม แล้วทีนี้เขาก็แก้ในระบบอันนี้นะครับ คอม แก้อะไรไม่รู้นะครับ น่าจะแก้ชื่อหรือว่าแก้อะไรไม่รู้ แล้วก็ทีนี้ก็พาผมออกไปนะครับ นี่ก็คือประสบการณ์สำหรับใครที่ไม่อยากติด ตม. นะครับ อย่าไปเปลี่ยนชื่อเด็ดขาดนะครับ ถ้าเคยเข้ามาแล้ว ไม่ว่าคุณจะเป็น แต่ถ้ามาท่องเที่ยวนี่ติดชัวร์นะผมว่า คือผมมาวีไง ก็เลยไม่ติด ก็เลยไปพบ โอเค เตือนไว้นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อหรือเปลี่ยนชื่อมาแล้วก็ต้องเตรียมใจโดน ตม. ถามนะครับ เคสนี้ผมก็รอดมาได้นะครับ <laughs> รอดมาแบบว่า โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ